วันนี้มาที่บ่อหนองสายป่านครับน้องสายป่านฟิชชิ่งครับ อยู่เลยแยกอบตแหลมฟ้าผ่ามาหน่อยหนึ่งครับ ถ้ามาทางพระสมุทรเจดีย์ครับขับมา สะพาน คลองสรรพสามิตมาแล้วก็ ลงสะพานมาเลี้ยวขวามาเจออบตแหลมฟ้าผ่าขับมาประมาณ 200 เมตรก็เจอทางเข้าบ่อสายป่านครับ นี่ก็มาทางวัดสาขาครับ เข้ามาทาง บ่อน้องสายป่านฟิชชิ่งครับ น่าจะมีป้ายบอกอยู่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ให้ บ่อน้องสายป่านฟิชชิ่ง อยู่แถวพระสมุทรเจดีย์ครับ วันนี้ฝนตกเมื่อคืนครับน่าจะแฉะหน่อย ราคา200 บาทสดปลอมได้หมดครับ มาลองดูกันวันนี้ ช่องบีโกจะรอดไหม แฉะหน่อยครับวันนี้ ฝนตกเมื่อคืนน่าจะหนักหน่อย ทางเข้าแฉะหน่อย ลำบากนิดนึงครับ เจ้าของชื่อส้มครับ น้องสายป่านฟิชชิ่งก็ ประมาณ เนื้อที่ประมาณ5 ไร่ได้ครับ ดูกันมีน้าท่านหนึ่งมาตกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะรอดไหม เดี๋ยวติดตามรับชมครับผม หลุดครับพี่ เสียดายครับหลุดครับ ตัวแรกก็หลุดเลยครับ ที่เป็นดีจีของจานแนบเมื่อกี้ หลุดครับ เสียดายครับ ไม้แรกก็โดนครับ แต่ไม่ได้ถ่ายกล้อง เป็นไงบ้างครับตรงนี้
เล่นกับแมว
อ๋อ
เดินเดินน้ำมันร้อน
เก็บ กัดเมื่อกี้กัดทีหนึ่ง มาเก็บตังค์ด้วยครับ
ต้มเก็บตังค์ให้ส้ม
ไม้แรกเลยโดนกัดไปเลยเสียดาย
กลับไปยังคะพี่
หลุด
อ๋อหลุดเหรอคะ มีพี่คนนึงเขามาเหยื่อปลอมเหมือนกันนะ
ได้ไหม
เขาเดี๋ยวเนี่ยยังไม่เห็นเขาเลย เขาน่าจะไปตรงประตูน้ำหรือเปล่าเนี่ยแหละ
อ๋อเนื่นเห็นนั่งอยู่
เพิ่งมาอยู่เมื่อกี้นะ มาอยู่แป๊บเดียวเอง แต่อาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาลอยตรงนี้เขากุ้ง
อ๋อ
ได้2 ตัวแล้ว ลองเคาะดูค่ะพี่ เดี๋ยวได้ไม่หลุดนะได้แล้วแต่ตัวหนึ่ง
ใช่ตีไม้แรกแม่งโดนเลย
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะป่า
เสียดาย ปลาน่าจะอยู่ปลาใหม่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
เนี่ยอาจารย์หน่อยได้ตรงไหนอ่ะ2 ตัว สามซุ้มสามด้วยเหรอ อ๋อ
นอนแล้วเนี่ยอากาศดีนอนแมวดีกว่า
แหม ได้ไป2 ตัวแล้วก็นอนแล้วเนาะ
สบายแล้วสองตัว
เนอะ
แมวมันโดดรถกลับบ้านไปทำไงเนี่ย
ไม่ได้ต้องเอามาคืน มีอยู่แค่2 ตัวเอง วันนั้นเขาได้แถวนี้แหละ7 โลกว่า
ตีกันต่อตรงนี้ก็ เกือบเที่ยงครับ ยังไม่รอดครับ หาตัวแรกก่อน จะรอดไหม ที่บ่อสายป่านครับวันนี้ อยู่แถว พระสมุทรเจดีย์ครับ ก่อนถึงวัดสาขาครับ เลยทางเข้าอบต.แหลมฟ้าผ่ามา ประมาณ 300 เมตรครับอยู่ด้านซ้ายครับ หาไม่ยากครับบ่อสายป่าน เดี๋ยวทิ้งเพจไว้ข้างล่างให้ครับ สายป่านฟิชชิ่งสดปลอมครับวันนี้ สดปลอมแค่คัน200 บาท บ่อก็เป็นกึ่งธรรมชาติครับมีปล่อยปลาไป จัดทริปไปแล้วครับ ปลาใหญ่มีครับ
เฮ้ยไอ้เขียวไปไหนแล้ววะไอ้ฟุกขึ้นมาแล้ว ฟุก
โดนแล้วครับ กระพงครับไซส์แวนครับ กัด hardcore ครับ hardcore ครับตัวนี้ นี่กระพงแหวน พงแหวนเนี่ย แหวนครับ มาตีกันต่อ ที่เป็น hardcore hardcore 91ครับ มี ตั้งแต่ไซส์3ขีดยัน9โลครับวันนั้น นานิวก็มาได้9โลครับ มีไซส์ใหญ่ 3-4 โลก็มีครับ แต่เป็นปลาเก่าครับน่าจะเคี่ยวหน่อยครับ ต้องหาตัวให้เจอครับ ไซส์แว้นหลุดจากกระชังเยอะครับ ฝั่งนู้นโดนครับ โดนกระพงฝั่ง นั่นครับ ตรงกระต๊อบรังที่2ครับ การไล่การไล่ ปากเหรอ นั่นครับยืนอยู่ฝั่งนู้น กระต๊อบตัวที่2ครับ นั่นน่าจะได้ไป4ตัวนะครับตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่2ตัวมั้งครับ ไทโล2ตัว โอ้ตัวที่2ติดๆเลยครับ ตัวที่2ติดๆเลยครับ2ตัวติดๆเลยครับ สองตัวติดๆแล้วครับ สองตัวติดเลยแน่นอน สองตัวติดเลยครับ ตัวครับ เพราะ D2B จานวิกครับ1-2ปังเลยครับ ไซส์โอเคครับตัวนี้1-2ปังเนี่ยวันนี้ทริปน้องสายป่านครับวันนี้ก็ตัวที่2ครับโอเคครับ มาตีกันต่อ ตีตรงหน้าประตูน้ำ นี่ก็เกือบ3 โมงครับ3 โมง ก็รอดตัวไปครับวันนี้ อันนี้ได้จากปลั๊ก2ตัวครับ ได้จาก B2B จันบิ๊กตัวหนึ่ง แล้วก็ฮาร์ดคอร์ตัวหนึ่งครับ 90F ถือว่าโอเคครับผ่านวันนี้กับทริป เนาะบ่อน้องสายป่านครับวันนี้ สายป่านฟิชชิ่งครับวันนี้สดปลอมได้ครับ เป็น DG90F ของจันนะครับ อากาศครึ้มครับวันนี้ครึ้มทั้งวันเลย ก็ เป็น1-2ครับหยุด มีตัวก็ปังครับ บ่อนี้ปล่อยเป็นทริปไปแล้วครับ แล้วก็นี่ก็เปิดเก็บตกครับมีปลาเก่าค้างบ่อไซส์4ไซส์5ไซส์6ไซส์7ไซส์8ไซส์9ได้เลยมีครับแต่ จับยากหน่อยปลาเก่ามีครับ ผมก็ได้ตรงนี้4 โลครับ ตัวหนึ่ง นานมาแล้วครับที่เข้ามา นี่ก็รอบเป็นรอบที่3ครับ อุ้ย ขาด เฮ้ย ปลากัดตั้งแต่เมื่อไหร่ ขาดเลยครับ ปลากัดไม่รู้ครับว่าปลากัด กระโดดสะบัดขาดเลยครับ
ไม่ถูกเยอะ แล้วราคา 4 นิ้วหลุดบาน ขาจะไม่น่าเลยไงหลุดไปหลายตัวนี่ก็น้าไม่ได้ตัว ไหนลองโกยได้เป็นไง โอ้ยไซส์นี้เลยเนี่ยไซส์นี้เลย
โอ้ test มีโดนนะเนี่ย
อันนี้กี่เดือนเนี่ย อ๋อ
ที่มันหลุดไปไซส์นี้อ่ะ
ไซส์นี้แหละหลุดไปก็มันโดดอยู่ประชาที่ผมเห็น
นี่ฮะไซส์มันหลุดไปกระชังเป็นกระชังครับกับที่บ่อสายป่านครับวันนี้
มันมีตัวที่
น้าได้ไปกี่ตัว
ผมไม่ได้ไซส์นี้ผมได้ตัวปลาใหญ่
นั่นแหละได้ไปปลาใหญ่ได้ไป2 3ตัว4ตัว
ตีตัว
4ตัว
วัดไม่ทันเลย
ก็น้าคนนั้นน่าจะได้ประมาณ 4-5 ตัวมั้งนะ คนที่ไปด้วยแต่ มีไซส์นี้ที่มันหลุดไปครับไซส์2นิ้ว3 นิ้ว
นี่แหละเนี่ยไซส์เมื่อกี้
นี่ครับก็ทริปน้องสายป่านวันนี้ ครับ ไซส์ แหวนครับ2ขีด3ขีดตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไซส์เกือบโลครับ8ขีดได้ จะได้ถ้าน่าจะได้ ประมาณนี้ครับ น่าจะจบทริป น่าจะได้แค่2ตัวนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ทริปนี้ก็ ลากันไปครับ กับทริปบ่อสายป่านฟิชชิ่งครับวันนี้ก็ รอดตัวไปครับ ได้กระพง2ตัวครับได้จากปัก hardcore ตัวหนึ่งแล้วก็ D2B จานิกตัวหนึ่งแล้วก็ DG ขาดไปวันนี้เสียดายมากเลยครับขาด ติดน่าจะเป็นกระพงใหญ่ครับ DG ขาดตัวหนึ่ง ก็สรุปก็ได้2แต้มครับกับทริปบ่อสายป่านฟิชชิ่งครับวันนี้ก็ ลากันไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ